รีวิวตู้ซิงค์อลูมิเนียมสองหลุมแบบเก็บถังแก๊สได้ ใบนี้จะเป็นโครงอลูมิเนียมนะคะ โครงอลูมิเนียมขอบโค้งมนแบบนี้สวยนะคะใบนี้ แล้วก็ผิวจะเป็นมันลื่นเป็นสีอบขาวเช็ดทำความสะอาดง่าย แล้วก็ช่องภายในตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับเก็บถังแก๊สนะคะ ลูกค้าวางถังแก๊สตรงนี้ได้เลย เรามีเจาะรูสำหรับสอดสายออกไปทางด้านหลังให้ แล้วก็ด้านข้างด้านหลังตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะคะใบนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บถังแก๊สด้วย แล้วก็ต้องการจะเป็นซิงค์ล้างจานด้วยนะคะทำให้ครัวของท่านเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็อ่างตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะคะสแตนเลสทั้งแผ่น แล้วก็จะมีสองหลุม ลูกค้าก็สามารถล้างจานแล้วก็สะเด็ดแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็พักจานได้ แล้วก็ตรงนี้มีแถมก๊อกน้ำมาให้ด้วยนะคะ เรามีตัวปิดกันน้ำไหล แล้วก็จะมีตัวกรองเศษอาหารด้วย แล้วก็พอล้างจานเสร็จแล้วก็คว่ำจานทางด้านบนนะคะ เรามาดูตู้ล่างกันนะคะ ตู้ล่างภายในก็จะมีตะแกรงสำหรับเสียบจานอยู่ข้างล่างนะคะ สามารถเสียบกะละมังเสียบอะไรตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีรูระบายอากาศด้วยเป็นอลูมิเนียม แล้วก็สายท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีก็มีมาให้เรียบร้อย ใบนี้จะเป็นต่อไปทางด้านหลังนะคะ จะเราจะเจาะรูสายท่อน้ำดี แล้วก็ท่อน้ำทิ้งทางด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ขนาดกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ลึก ห้าสิบหก เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ท่านใดสนใจสอบถามแอดมินได้นะคะ เรารับทำตามขนาดแล้วก็ตามความต้องการของลูกค้า